โอเค นี่คือคลิป fan art นะ ผมไม่ได้ลอกผมไม่ได้จะลอกเลียนแบบใครหรอก ผมแค่จะมาทำ fan art เฉยๆหรอก มาภาพมาแรกกันเลย โอ้โหเฮียอะไรวันเนี้ยบูที่ไม่มีเสื้อผ้า แล้วก็ตัวละครผมที่อยู่ใน Roblox ที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไม่ได้ลงสี แล้วก็ทีกลายเป็นเฮียอะไรวะน่ะ โอ้ my god เออ อย่างน้อยก็ดีกว่า fan art รูปเมื่อกี้แล้วกัน ก็จะอธิบายให้ฟังแล้วกัน รูปเออเสื้อผ้าที่ใส่ เอ่อ อะไรวะ เสื้อผ้าที่ใส่ นินจา แล้วก็มีเนื้องอก อะไรวะเนี่ย แล้วก็กางเกงลาย เอาจะอธิบายรูปนี้ให้ฟังนะ แบบเร็วๆเลย เอ่อ มีเชือก corrupted แล้วก็มี เอ่อกระแสไฟฟ้าเต็มไปเลย แล้วก็เออเลอร์แล้วก็มีดาบอยู่ข้างบน แล้วก็มีแดงๆอยู่ตรงกลาง ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ใช่ แต่ผมเป็นคน original ภาพนี้เองแหละ แต่ผมไม่ได้ทำภาพนี้เพื่อนผมทำ นั่นก็คือ บี เอ Channel หรือ Blue X จะว่าผมถูกใจผมก็ถูกใจนะ แต่มันนะ ถ้ามันลงเงามันจะสวยมากๆเลยแหละ แต่ผมก็คิดว่านะ เออ ผมจะไล่ลำดับเลยแล้วกัน เอ็กซ์ วี เจ ที่ใส่สีเสื้อผิด วี วี ที่ไม่เขียนขาด แล้วก็ลูกกลมๆใหญ่เกินไป แล้วก็ดาบที่ไม่เหมือนดาบเลย แล้วก็ เอ็กซ์ วี เจ ที่ไอตัวข้างบนขาว แล้วก็ T ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ปกติ แล้วก็เลสที่ปกติเหมือนกัน แต่ผมที่ไม่พอใจเลยคือ จริงๆผมก็พอใจแหละ แต่คือมันแย่ตรงที่คิงมันใส่หมวก original ไม่ได้ใส่หมวกเลยครับพี่ มันใส่มงกุฎ แล้วบูก็กลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนไม่ใช่ละ บูก็กลายเป็นตัวที่ขาดครึ่ง ไม่ ไดมอนด์คือตัวที่ขาดครึ่ง เพราะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ เออไอตัวนี้มันชื่อว่าก๊อตนะไอตัวนี้ไอตัวนี้เออใช่ ไอก๊อตมัน มัน โอเค ก็ปกติดี ผมให้คะแนนเลย ไม่ให้หรอก ไม่ผมให้ดีกว่าอะ คะแนนนี่แหละ ไปภาพต่อไปเลยละกันนะทุกคน นอกจากจะบอกว่าซัด ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าตัวผมแม่งไปทำเหี้ยอะไรมา มันไปฮะ คือมันไปฆ่าใครวะ ผมลองซูม อ๋อ ผมรู้ละ นี่ใช่ไหม อืมโอเคก็ภาพสวยดีนะ แต่ถ้ามันลงเงา มันจะสวยกว่านี้ อันนี้เพื่อนผมทำนะ อ๋ออ๋อ คือมันก็ปกติดีนะ แต่ถ้ามันไม่มีหัวใจนะ มันก็จะปกติมาก แต่ถ้ามันมีหัวใจทำไมอะ ผมเคยอ่ะเอาภาพนี้ส่งให้ บี เอ Channel ดู แล้วเขาบอกว่า โอเคเขาไม่ตอบเพราะงั้นเราจะไม่วิเคราะห์กัน คิงซูเปอร์กำลังนอนหลับ แล้วบูก็มีหัวใจฮะ โอเค อย่าไปคิดเรื่องนั้นทุกคน เออแล้วก็มีไดมอนด์ที่ฆ่าใครวะน่ะ ฆ่าใครวะ เออก็ช่างมันเถอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป fan art ถ้าอยากให้ผมทำต่อก็ กระแสตอบรับมันก็คงต้องดีถึงผมจะทำต่อนะ ก็ใครขอ อี พี สองก็คอมเมนต์ ถ้ามันเยอะผมก็ทำ นะ แล้วก็ส่ง fan art มาเยอะๆด้วยล่ะ เพราะว่าไม่มีอ้ายไม่มีอะไรทำ สำหรับคนที่สงสัยว่าผมหายไปไหนนะ โทรศัพท์ผมหาย แล้วตอนนี้โทรศัพท์ผมก็กลับมาแล้วนะ โอเคก็ไม่ต้องแปลกใจนะ นั่นแหละ อย่าถามผมเยอะนั่นแหละโอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้วนะครับ